ฉันจากบ้านมามีเพียงเสื้อผ้าที่ว่าติดกายหิ้วกระเป๋าใบเก่ารุ่งริ่งทั้งเดินทั้งวิ่งมาชานชรา แม่ฉันมาส่งเกือบเที่ยงตรงพร้อมด้วยน้ำตา ใจไม่อยากจะลาไม่อยากจะลาบ้านเกิดเมืองนอน มีเสียงเป็นทุนพอเกื้อหนุนให้ชื่อเสียงเรื่องร้องถ้าหากได้เป็นนักร้องจะไม่พยองดังคำแม่สอน จะตัดเสื้อใหม่เป็นสีไพรๆเข้ากับไฟนีออนเขียนคิ้วให้กิ่วงอนงอนก้มเอากราบตอนรับพวงมาลัย อยากให้แม่เห็นตอนฉันเด่นบนเวที รับมาลัยไมตรีน้ำตาไหลปีฉันร้องไห้ แฟนแฟนปรบมือพร้อมกับซื้อมาลัยเขาบอกว่าฉันร้องได้ถูกอกถูกใจแฟนแฟนเหลือเกินนะจ๊ะก็เป็นความจริงที่ฉันได้ทิ้งบ้านมา สมที่ปรารถนา ได้เป็นดาราไม่ฝืนเป็นดารายูทูบเบอร์จ้ะแม่จ๋า <laughs> ไม่แล้วค่ะจ๊ะเออ จะตัดเสื้อใหม่เป็นสีไพรๆเข้ากับไฟนีออนเขียนคิ้วให้กิ่วงอนงอนก้มเอากราบตอนรับพวงมาลัยนะจ๊ะแม่จ๋า <laughs> อยากให้แม่เห็นตอนฉันเด่นบนเวทีรับมาลัยไมตรีน้ำตาไหลปรีฉันร้องไห้เมื่อไหร่มึงจะเข้าประเด็นเนี่ยอัญญา <laughs> กูร้องเพลงทำอารมณ์ก่อนนะพี่น้องนะเออนะฮะ หากว่าจาใดไม่สุภาพนะฮะเป็นการทำตลกนะฮะแล้วก็พูดเพื่อความเฮฮาขำขันให้พี่น้องมีความสุขนะฮะคลิปนี้นะฮะก็เป็นคลิปศูนย์ศูนย์ศูนย์นะจ๊ะ <laughs> บอกหวยเหรอยาเปล่า ศูนย์แปลว่าโมโหจ้ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเออนะจ๊ะโมโหแรงเบิงนะคะเบื่อคนรำคาญคนไงพี่น้องนะเออมนุษย์นี่มันเอาใจยากจริงนะพี่น้องนะเออนะจ๊ะเออคลิปนี้นะคะเออก็ดราม่านิดหน่อยจ้ะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับการแนะนำหรือไม่ต้องชมนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะเออนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวจะเข้าประเด็นนะจ๊ะเออนะคะตามหัวข้อและหัวเรื่องนะจ๊ะเออว่าใครวะเนี่ยโอ้ยใครว่าเล็กอีเกิ้งเดียนดาวผู้สาวต่ำเขาผู้เฒ่าเป้าปีนางว่าพื้นกันพี่น้อง <laughs> ไอ้เฒ่าแล้วว่าพอนะเป้าปีอีกนะพี่น้องนะเออนั่นแหละนะฮะเออ อย่าหูเบานะคะพี่น้องการคบเพื่อนคบฝูงหรือว่าอะไรนะฮะเออนะฮะ ถ้าเราคบหลายคนนะฮะฟังหูไว้หูนะฮะเออฟังคนนั้นเราต้องมาฟังคนนี้ด้วยไม่ใช่ฟังความฝ่ายเดียวนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะจ๊ะมึงพูดเรื่องอะไรเรื่องของกูนี่แหละพี่น้อง <laughs> นะจ๊ะขอก็ว่าพวกเจ้าขำขันนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะอืม ยาวหน่อยมึงฟังให้จบนะพี่น้องนะเออนะฮะเออ เออใครจะเป็นคนโบราณจากไหนนะฮะใครชอบเว่ามึงเว่ากูนะฮะใครว่าของข่อยคนเดียวนะพี่น้องเด้อเออใครว่าพวกเจ้าหัวขวนซื้อดอกเด้อเออนะฮะคนตลกอาจมีวาจาไม่สุภาพนะฮะก็ต้องกราบขออภัยนะฮะพี่น้องนะโอเค อ่ะเมื่อไหร่มันจะเข้าเรื่องยัง <laughs> วันนี้พรวนดินเออวันนี้ซื้อหางจระเข้มากอเดียวแล้วมันคุ้มไงพี่น้องนะเออซื้อมากอหนึ่งเออสี่บาทเก้าสิบเก้าเซนต์นะพี่น้องนะเออสี่ยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์แต่ว่าขยายได้ตั้งเยอะนะพี่น้องนะขยายได้ห้ากระถางนะฮะเอออัญญาก็มาขยายนะฮะแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปกับดินเพราะดินมันใหม่มันเค็มไงพี่น้องนะอัญญาปลูกแล้วมันไม่สวยนะฮะอันนี้พออัญญาใส่น้ำตาลให้กับต้นไม้นะพี่น้องนะอู้มันใบใหญ่เหมือนใบเตยเลยนะพี่น้องอ่ะให้ดูนิดนึงนะฮะแล้วก่อนจะเข้าเรื่องนะฮะพี่น้องเออนะฮะอยากฟังดราม่านะฮะเออใครอยากฟังมึงฟังไปเถอะนะจะเล่าให้ฟังนะจ๊ะอ่า นี่ให้ดูต้นไม้ก่อน เนี่ยพี่น้องดูนะอันนี้เป็นใบเก่าเขานะพี่น้องนะเออเนี่ยที่เอ่อใบเก่าเก่าเนี่ยมันจะเล็กนะฮะแล้วดูใบใหม่ที่อัญญาให้น้ำตาลไปนะฮะพี่น้องนะเท่าใบเตยเลยนะพี่น้องนะเออเนี่ยดูดิเออ ลองลองน้ำตาลสักช้อนหนึ่งกับเอ่อหนึ่งช้อนกาแฟนะฮะพี่น้องเนี่ยเนี่ยใบใหม่นะฮะที่ให้น้ำตาลนะฮะนี่เป็นใบเก่าเขานะพี่น้องนะเออใบเก่าเนี่ยความแตกต่างนะฮะดูดูดูใบเก่านะฮะเล็กนะฮะใบเก่าเล็กมากนะฮะใบใหม่ใหญ่มากเท่าใบเตยเลยนะฮะเศรษฐีเรือนนอกเศรษฐีเรือนในนะฮะเศรษฐีในเรือนนะก็กูนี่แหละ <laughs> นี่แต่ต้นไม้นะจ๊ะที่บอกว่ารวยนะจ๊ะเออ อ่ะจะต่อนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ใครจะชิงใครจะชังก็ให้ช่างหัวเขาแค่ตัวเรารู้เราช่างเขาปะไรใครจะรักใครจะเกลียดใครจะเหยียดใครจะยันก็ให้ช่างหัวมันก็ให้ปล่อยเขาไป เกิดเป็นมนุษย์สิ้นสุดแค่ตายเอาอะไรมากมายในความอนัตตาโลภไปทำไมช่วงชิงแข่งขันสุดท้ายเหมือนกันละต้องไปป่าช้าจะเอาอะไร จะเอาอะไรกันนักหนา <laughs> บางคนสวดมนต์ไหว้พระนะพี่น้องนะมันไม่เข้าใจหรอกว่านะโมแปลว่าอะไรนะพี่น้องมันไหว้ไปงั้นแหละนะฮะเออนะฮะบางคนบอกกูถือศีลห้าโหมึงถือศีลสามข้อให้ได้ก่อนนะฮะตามที่กูบอกนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอ่าเข้าประเด็นเลยจ้ะเออนะฮะศีลสามข้ออะไรของมึงอัญญานะฮะหนึ่งสัจจะสองศรัทธานะฮะสามซื่อสัตย์นะฮะถ้ามึงไม่มีสามสัตว์นี้มึงเป็นอีสัตว์แน่นอนนะจ๊ะเออมึงด่าใครได้อีเกิ้งเดียนดาวผู้สาวต่ำเขาผู้เฒ่าเป่าปีแล้วพี่น้องเด้อเออ แก่แล้วยังให้คนมาถอนหงอกนะฮะชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็ชอบเอ่อ เอ่อยุ่งเรื่องชาวบ้านไม่พอนะฮะเอาเรื่องคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองนะฮะคุณจะพูดอะไรคุณจะทำอะไรนะฮะคุณต้องศึกษาก่อนนะฮะคุณต้องรู้จักคนคนนั้นให้ดีพอว่าเหตุการณ์นั้นนะฮะเขาเกิดอะไรขึ้นด้วยกันไม่ใช่คุณมาฟังความฝ่ายเดียวแล้วเอามาพูดนะฮะการเล่นการพนันอะไรก็ดีนะฮะใครที่ว่ากูกูบอกทุกคลิปแหละพี่น้องนะในคลิปกูว่ากูเป็นคนแบบไหนจ้ะพี่น้องจ๋านะฮะเออนะฮะคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะร้อยเปอร์เซ็นต์เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์คือคนเล่นนะฮะเออนะฮะคนไม่เล่นก็ดีไปนะฮะเออคนเล่นเขาไม่ได้จนทุกคนนะพี่น้องนะคนเล่นได้คือคนมีเงินนะฮะคนไม่มีเงินก็นั่งดูเขาไปใช่ไหมล่ะพี่น้องเออนะฮะคนเล่นรวยก็มีไม่รวยก็มีสุดท้ายเขาก็เอาคืนได้หมดเหมือนกันนะฮะถ้ายังมีกระสุนอยู่ก็อย่าเพิ่งนับศพทหารในการเล่นนะจ๊ะพี่น้องนะจ๊ะเงินทองไม่เข้าใครออกใครนะฮะเงินทองไม่ใช่พี่น้องกันแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนนะจ๊ะพี่น้องเออนะฮะ นี่เข้าประเด็นเลยนะฮะเออนะฮะอย่าให้เด็กมาถอนงอกนะฮะแก่หัวงอกทุกคนแล้วนะฮะเออหัดซื้อเอ่อยาย้อมผมมาลงทุนบ้างนะฮะมาย้อมเหมือนอัญญาเลยนะอย่าย้อมไม่ไหวก็ใส่ใส่วิกไปเลยนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะเออนะฮะเออ พูดเรื่องคนบางคนนะพี่น้องนะเออนะฮะ ชอบเอาเรื่องคนอื่นมาเป็นเรื่องของตัวเองแล้วก็ชอบพูดเรื่องเพื่อนนะฮะใน YouTube ก็ดีนะฮะหรือว่าโซเชียลก็ดีนะฮะ Facebook ก็ดีนะฮะเออนะฮะเอ่อการแชร์คลิปแชร์อะไรก็ดีนะฮะคุณอย่าไปใส่หัวเรื่องที่มันไม่ตรงกับเรื่องเพื่อนคุณอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้มันจะเป็นเรื่องกันนะฮะพี่น้องเออนะฮะแล้วอีเพื่อนที่เอ่อบางคนอ่ะเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะฮะเออกลัวกลัวคนอื่นเขาไม่ว่าตัวเองดีก็เลยหาพวกนะฮะทีนี้พวกไม่รู้ก็เอามาพูดใช่ไหมล่ะพี่น้องเออนะฮะอัญญาเข้าไปฟังมานะฮะ นะฮะ บอกไว้เลยนะฮะอัญญาเนี่ยเล่นมาก็หลายประเทศนะพี่น้องลาวเขมรก็ไปมาแล้วนะฮะเหลือแต่ยุโรปยุโรปกูก็ไปแถวๆเนี้ยพี่น้องนะใต้ถุนบ้านนะฮะเยอะแยะ <laughs> ไม่แพ้ก็ชนะ ธรรมดากฎเกณฑ์เรานั้นเป็นผู้เล่น ยอมรับความเป็นจริง ไม่ต้องการอย่าฝืนคืนเงินกูกลับมา เจ็บนี้ไม่โทษใคร ในเมื่อฉันเล่นเอง รู้ว่าต้องตัดใจ ทั้งที่แสนจะทรมานนะจ๊ะ <laughs> มันตัดไม่ได้หรอกพี่น้องนะคนเล่นนะฮะคนเราเนี่ยไม่เล่นอย่างหนึ่งมันก็เล่นอย่างหนึ่งนะไม่เล่นหวยมันก็เล่นไพ่ไม่เล่นไพ่มันก็เล่นไฮโลไม่เล่นไฮโลมันก็เล่นถั่วนะจ๊ะมึงรู้จักไหมอย่าเป็นกบในกะลานะจ๊ะแล้วก็มาเที่ยวพูดในคลิปว่าคนอื่นในการเล่นนะฮะอัญญาไม่ได้สนับสนุนในการเล่นนะฮะแต่มันเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะฮะความชอบความแตกต่างนะฮะเออนะฮะเขามีเงินเขาถึงได้เล่นได้นะฮะคนไม่มีเงินจะไปคาสิโนได้ไงนะฮะเงินสิบยี่สิบมันไปไม่ได้นะโว้ยก๋วยเตี๋ยวข้างทางมันก็ยังซื้อไม่ได้เลยนะจ๊ะเออนะจ๊ะ คนที่เขาไปถึงระดับคาสิโนเขาคือต้องมีเงินล้านเงินถุงเงินถังไปนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะอย่าเห่าในกะลานะจ๊ะพี่น้องเออนะฮะเออว่าใครว่าไอ้เกิ้งเรียนดาวนะฮะแล้วกับพวกของมันนะฮะพี่น้องเออนะฮะเออคอยซูนได้มาเนี่ยเออคอยจัดให้เต็มๆนะฮะเออนะฮะสร้างสอนให้เต็มๆนะฮะเออเขาจะเล่นอะไรนั้นเขาไม่ได้เอาเงินคุณไปเล่นนะฮะเออขนาดครอบครัวเขายังไม่กล้าว่าเขานะฮะเออทุกคนมีวิถีในการหาเงินแตกต่างกันไปนะฮะบางคนก็ทำงานนะฮะเป็นมนุษย์เงินเดือนเหมือนผัวค่อยแหละพี่น้องนะเออนะฮะเออเมื่อก่อนค่อยก็เป็นค่อยไม่ค่อยเป็นมนุษย์เงินเดือนมาก่อนนะฮะขี้ข้าอะไรก็เป็นมาหมดแล้วนะฮะพี่น้องนายคนก็เป็นมาแล้วนะฮะพี่น้องเออนะฮะตามคลิปที่อัญญาบอกเลยแล้วไม่ได้โม้นะฮะเออ อ่ะต่ออีกนิดนึงนะพี่น้องนะเออฟังให้จบนะคะยี่สิบนาทีก็ฟังให้จบไปเลยนะจ๊ะใครชอบฟังไม่ชอบฟังก็ไม่เป็นไรผ่านไปเลยจ้ะจะไลค์จะแชร์อะไรอัญญาไม่สนใจจ้ะพี่น้องจ๊ะอืม บาทนี่นะฮะเออ อย่าทำตัวเป็นกบในกะลาถ้าคุณไม่รู้จริงคุณไม่เคยไปมาจริงนะฮะคุณอย่าเที่ยวว่าเขานะฮะไปคาสิโนแล้วขายตัวนะฮะเออในคาสิโนไม่มีเวลาที่มารับซื้อตัวใครนะฮะพี่น้องเขาเล่นกันเขาไม่มีเวลาที่จะมาเอ่อไปนอนกับคนนั้นคนนี้นะฮะเขานอนในบ่อนเลยกินในบ่อนขี้ในบ่อนเลยนะพี่น้องนะเออ เอ่อ วี ไอ พี ก็มีโรงแรมให้อยู่นะฮะเอ่อจากประสบการณ์ที่พี่อัญญาเล่นมาหนึ่งปีแปดเดือนในเขมรนะฮะพี่น้องเออนะฮะ นั่นแหละนะฮะแรกๆเราต้องเรียนรู้กว่าก่อนนะฮะเออกว่าจะจบออกฟอร์ดเขมรได้พี่อัญญาบอกแล้วนะฮะไม่ต่ำกว่าสิบล้านนะฮะพี่น้องกว่าเจ้าจะเรียนจบนะฮะบางคนเกินเป็นร้อยล้านนู่นนะกว่าจะจบนะฮะเออนะฮะถ้าเราเล่นตามบ่อนถ้าโกงไม่เป็นนะฮะก็อย่าไปเล่นนะฮะเอออัญญาไม่สนับสนุนนะฮะเออถ้าเราเล่นตามบ้านเนี่ยนะฮะเออนะฮะวงการพนันก็มีการโกงทุกอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะอะไรทั้งสิ้นนะฮะพี่น้องนะการพนันออนไลน์ก็เหมือนกันนะฮะทุกอย่างมีการโกงนะฮะเออถ้าเราโกงไม่เป็นเราก็อย่าไปเล่นอย่าไปเสี่ยงนะฮะพี่น้องนะฮะแต่ในคาสิโนนั้นเขาไม่โกงหรอกนะฮะมันวัดกันที่ดวงนะฮะเขาก็มีบ้างนะฮะแต่เราไม่รู้นะฮะเออนะฮะเขาจะทำอะไรก็เป็น business ของเขานะฮะคุณอยากเล่นคุณก็เล่นคุณไม่อยากเล่นคุณไม่ต้องไปเล่นนะฮะพี่น้องเออนะความชอบส่วนบุคคลจะเที่ยวหาว่าเขานะทัวร์จะลงนะจ๊ะพี่น้องเออ <laughs> มึงมีเงินเล่นเหมือนเขาป่ะฮะฮะฮะกูอยากรู้นะฮะเออนะฮะกูนั่งอยู่ในบ้านนะนะกูไม่ได้เดือดร้อนใครนะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะเออนะฮะเออทำแค่งานบ้านนะพี่น้องนะเออ บางวันก็ไปหาหยอดหลุมหยอดตู้เหมือนกันนะฮะพี่น้องเออหยอดข้างล่างใต้ถุนบ้านนะฮะเออนะฮะตู้สล็อตนะฮะพี่น้องเออพี่น้องจะบอกว่าหลุมอะไรมึงหลุมสล็อตอะพี่น้องนะหยอดนะฮะร้านกาแฟไม่ต้องไปไม่ต้องไปนั่งกินของเขาฟรีนะฮะหยอดเล่นนะฮะคนไทยก็มีหน้านะฮะคนไทยชอบเล่นนะฮะเล่นจนฝรั่งมองอะพี่น้องนะโหนี่มันเอาเงินมาจากไหนเยอะแยะนะฮะเออนะฮะพวกมันกาแฟแก้วเดียวนั่งเป็นวันนะฮะแต่เราเล่นด้วยนะฮะเออได้ก็เอาเสียก็เลิกนะฮะเป็นการผ่อนคลายนะฮะอืม คนเล่นรวยก็มีนะฮะเขาสร้างรีสอร์ทสร้างวิหารนะฮะพี่น้องแล้วยากระต๊อบกูยังไม่ได้เลย <laughs> กูก็บอกแล้วว่าวัดดากนะฮะเออนะฮะ เออแล้วก็ไม่ได้มาเสียลูกเสียผัวอะไรจ้ะเออนะฮะผัวได้บอกว่าพี่รักน้อยๆหน่อยนะฮะ คอยเล่นจนผัวคอยต้องเอาคอยมาอยู่เมียงนอกคนเด้อพี่น้องเด้ออ่านะฮะเออคอยก็บอกว่าคอยประมานะฮะคอยเล่นจนคอยต้องผัวคอยต้องให้ทนายนี่มามาเฮ็ดทรัพย์สินสมบัตินะฮะเออเพื่อ มาอยู่เมืองนอกนะฮะเออขายทรัพย์สินมาอยู่เมืองนอกอะไรซื้อบ้านในเมืองนอกค่อยซื้อสดนะฮะไม่ได้เป็นหนี้ใครขอบอกนะฮะเอออีพวกที่อวดรวยนะฮะเอออวดโก้นะฮะกบในกะลาทั้งหลายนะฮะเออนะฮะอันนี้ค่อยว่าเฉพาะคนนะฮะพี่น้องไม่รวมใครนะฮะพี่น้องฟังนะฮะเออ ว่าไผว่าอีเกิ้งเดียนดาวนะฮะก่อนมันจะเป็นอีเกิ้งเอ้ยก่อนมันจะเป็นดาวมันเป็นอีเกิ้งก่อนนะพี่น้องนะเออคนอีสานบ้านข่อยเอิญอีเกิ้งนะฮะแล้วก็อีเดียนแล้วก็อีดาวนะฮะเออนะฮะอ่าทีนี้ว่ามึงจะเป็นดาวประประดับไหลหรือว่ามึงจะเป็นดาวร่วงดาวหล่น <laughs> ดาวตกฮะนะฮะแกก็อยู่ส่วนแกนะฮะพี่น้องนะอย่าให้กูโมโหนะฮะพี่น้องนะเอออีคนที่ไม่รักษาสัจจะชอบเอาเพื่อนไปเผานะเอาเพื่อนไปเล่าเนี่ยนะจะจัดให้เต็มๆนะฮะเออ มาบอกข่อยเลยพี่น้องข่อยด่าให้นะฮะเออ บาดนี้ ทำตัวเป็นกบในกะลานะฮะเออ บ่เมืองดอกว่าเขามีอีหยังนะฮะเจ้าของซ้ำใดนะฮะเมียฝรั่งเขามีกินมีใช้กันทุกคนแหละพี่น้องนะเออ เออแทนที่จะรักกันเมียคนไทยก็ไม่เห็นว่ากันเลยนะฮะเออนะฮะคุณจะเล่นโซเชียลคุณจะทำอะไรคุณจะว่าเพื่อนคุณต้องศึกษาให้ดีๆว่าเหตุการณ์เขาเกิดอะไรกันขึ้นถ้าคุณฟังความฝ่ายเดียวแล้วเอามาพูดนะฮะคุณก็จะโดนแบบนี้นะฮะพี่น้องเออนี่แหละนะฮะอัญญาจะมาบอกนะจ๊ะ <laughs> คิดว่าตัวเองรวยนะฮะโอ้ยมึงรวยนี่กูไม่สะออนหรอกนะฮะพี่น้องกูไม่มีหนี้มีสินเนี่ยกูสะออนนะเขากูถือว่าเขาเป็นคนรวยแล้วนะฮะกูเคยมีหนี้และกูปวดหัวพี่น้องนะขายของได้เท่าไหร่ต้องใช้หนี้หมดแล้วกว่าจะหมดก็หลายปีใช่ไหมล่ะพี่น้องไม่มีใครไม่เป็นหนี้นะฮะเกิดมาก็เป็นหนี้เลยนะฮะเอออยู่ที่ใครจะใช้เก่งกว่ากันใช่ไหมล่ะพี่น้องเอออย่าเที่ยวดูถูกคนนะฮะเออขี่รถโก้หรูนะฮะเที่ยวหลายประเทศนินทาทุกประเทศมันไม่ใช่เรื่องดีนะจ๊ะพี่น้องจ๋าอืมนะฮะเออ อย่าอยู่ในกะลาออกมาดูโลกภายนอกนะฮะเข้าไปดูใน YouTube ว่าพี่น้องก็ทำอะไรมั่งนะฮะเออนะฮะคนมีตังค์เท่านั้นที่เล่นได้นะจ๊ะอ่า หรือว่าคนเล่นเป็นนะฮะคนเล่นไม่เป็นก็อย่าไปหาเล่นนะฮะพี่น้องเออนะฮะเขาจะทำอะไรมันก็เรื่องส่วนตัวของเขานะฮะเออกูไม่ได้เดือดร้อนใครนะฮะพี่น้องเออเงินอยู่ในกระเป๋าเราไม่มีใครรู้นะฮะเออขนาดผัวข่อยยังว่ากล้าว่าข่อยแล้วข่อยเล่นข่อยลงไปหยอดหลุมนะฮะเออเพราะว่าเมียไม่ได้เล่นถึงหลักล้านเหมือนเดิมแล้วนะฮะเออ ค่อยไปแค่ร้อยสองร้อยยูโรนะฮะอาทิตย์หนึ่งพอแล้วเออได้ก็เอาเสียก็เลิกพักผ่อน relax นะฮะเออนะฮะเราต้อง drop ตัวเองลงมานะฮะเออในการใช้จ่ายในเมืองนอกเราจะฟุ้งเฟ้อเหมือนอยู่เมืองไทยไม่ได้เมืองไทยเพื่อนฝูงเราเยอะยืมที่ไหนก็ได้นะฮะโทรเอาที่ไหนก่อนก็ได้ใช่ไหมล่ะพี่น้องเออไม่จำเป็นต้องไปว่าเขาจะไปขายตัวในคาสิโนนะฮะเอออาจจะเป็นประสบการณ์ของคุณนะฮะเออทางยุโรปนี้อัญญายังไม่เคยไปคาสิโนเลยนะฮะอยากไปมากนะฮะแต่ว่าไม่มีใครรู้ดูลูกให้แฟนบอกว่าเดี๋ยววันหนึ่งฉันจะพาเธอไปดูนะฮะเออค่อยไม่ดูค่อยไปเล่นค่อยไม่ชอบดูนะค่อยชอบเล่น <laughs> ก็คอยนะพี่น้องนะเออนะฮะชีวิตกูกูต้องใช้ให้คุ้มนะฮะพี่น้องเอออย่าอยู่ในกะลานะฮะเออมึงออกจากกะลาได้แล้วคางคกนะฮะอย่าทำตัวเป็นคางคกขึ้นวอแกหัวงอกหัวเถิกแล้วนะฮะพี่น้องนะเอออยากจะเป็นมาดามนะนะเออมึงหัดหวีผมให้ได้ก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเนี่ยหวีเหมือนกูเนี่ย <laughs> ใช่ไหมพี่น้องนะเออแล้วก็อย่าเที่ยวดูถูกคนนะจ๊ะเออ คนจนคนรวยไม่ใช่ก็มวยมรณะคนดีคนบ้าไม่ใช่ทุกคนก็ตายตายเน่าเหม็นเอาไปไม่ได้สักอย่างใครอยากจะจนทุกคนก็อยากจะรวยนะจ๊ะเออนะจ๊ะคบเพื่อนคบฝูงก็ดูให้ดีนะฮะอัญญาก็ประสบการณ์ชีวิตเยอะแยะนะฮะก่อนจะรู้จักคาสิโนนี้ก็เพราะเพื่อนเหมือนกันนะฮะพี่น้องนะเออเขาเป็นหน้ามานะฮะแต่เราไม่โทษเพื่อนเลยไม่เคยโทษเพื่อนเลยนะฮะมีแต่ขอบคุณว่าที่มึงพากูมาทำมาหากินนะฮะเออที่ใหม่ๆนะฮะมันเป็นเงินร้อนนะฮะเงินด่วนนะฮะเออนะฮะ ไม่แนะนำและสนับสนุนใครให้ไปเล่นเพราะพี่อัญญาก็เคยหมดกว่าจะตีคืนได้เป็นปีนะฮะพี่น้องเออเวลาเราเสียเราเสียเยอะแต่เวลาเอาคืนมันเอาคืนยากนะจ๊ะพี่น้องเออนะฮะอืมดวงดีก็เอาคืนได้เวลาเราดวงตกเนี่ยโหสึนามิดูดเลยนะพี่น้องนะแต่เวลาที่เราจะรวยเนี่ยแหมขึ้นมาลูกเบลเลอร์นะจ๊ะพี่น้องจ๋านะฮะนี่นะฮะเออ แล้วได้ดีแล้วก็อย่าลืมตัวนะฮะแล้วก็อย่าเที่ยวดูถูกอาชีพคนอื่นนะฮะเขาจะเป็นคุณโสนะฮะมึงก็เป็นเหมือนกันละเมียฝรั่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะเออกูว่าหมดเนี่ยนะพี่น้องนะเออ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะฮะเมียฝรั่งทำงานบาร์นะฮะขายมาหมดทุกอย่างนะฮะพี่น้องคอยอยู่วงการบาร์มายี่สิบปีนะฮะคอยเป็นเจ้าของบาร์มาสิบห้าปีพอตั้มนะฮะเออนะฮะ คอยรู้จักหมดนะฮะพี่น้องว่าพวกเจ้าเฮ็ดจังใดมานะฮะอีพวกเมียฝรั่งแก่ทั้งหลายนะฮะเออรุ่นอู่ตะเภานะฮะมึงอย่าเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นนะฮะเขาจะทำมาหากินอะไรมันเรื่องของเขานะฮะเออ แม่นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยข่อยคือเว้านะฮะหลายแท้ข่อยคือผู้ดีแท้พี่น้อง <laughs> มันเป็นสไตล์เด้อพี่น้องเด้อเออ เอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่น มึงนึกว่าเขาไม่เห็นขี้มึงเหรออะ มึงอ้าปากว่าเขาขายตัวเนี่ยนะมึงไม่อายตัวเองเหรอก็มึงแก่ไงขายไม่ได้ไงมันก็อิจฉาเขาทุกสมัยเนี่ยนะเขาโลกออนไลน์แล้วเว้ยเขาขายทางออนไลน์นะจ๊ะเออเขาไม่ต้องไปนั่งร่มมะขามต้นมะพร้าวหรอกนะพี่น้องนะเออนะฮะค่อยขอเถียงแทนนะฮะผู้หญิงบาร์ทุกคนนะฮะหรือว่าผู้หญิงบริการทุกคนเลยนะฮะคอยในแม่แม่คุณโสเลยนะฮะคุณแม่เอ่อคุณแม่โสเลยนะฮะเขาจะบอกให้นะฮะคนดีๆเป็นขี้ข้ากะหรี่หมดกะหรี่อยู่บ้านหลังละยี่สิบล้านกูจะบอกมึงให้รู้นะฮะเออ เออมึงมีอะไรนะฮะแค่มาอยู่เมืองนอกนะฮะเออมาอยู่เมืองนอกลงแต่ภาพโพสดีๆอวดรวยจังสันจังสีโอ้ยยายอันนี้เฝ้าไปสีธัญญา เรื่องวาสนา เจ้าอย่าเอามาล้อเล่น คนอื่นเขาก็เครียดเป็นสิมาล้อเล่นกับคนจังได้นะจ๊ะรวยแล้วก็อย่าเที่ยวหาว่าคนอื่นนะจ๊ะเออมึงใช้หนี้ให้หมดก่อนมึงถึงบอกว่ามึงรวยนะฮะเออกูอยู่หลังเล็กนะฮะแต่กูไม่มีหนี้กูมีความสบายใจกูอยากเล่นกูเล่นกูอยากกินกูกินกูอยากนอนกูนอนกูอยากทำงานกูทำใช่ไหมล่ะพี่น้องเออนะฮะเออนั่นแหละคือคนรวยนะฮะรวยหัวใจนะฮะรวยความสุขนะฮะพี่น้องเออไม่มีหนี้มีสินมันช่างมีความสุขใช่ไหมพี่น้องมึงก็หาไปใช้ไปซิสามสิบล้านมึงจะมีโรงงานใหญ่โตขนาดไหนมึงก็หาใช้หนี้ไปนะมึงจะมีอะไรมีรถมีบ้านมึงก็ต้องหาใช้หนี้ไปเพราะกูเคยเป็นนะฮะเออเสียประสาทต้องทำงานทั้งวันทั้งคืนพี่น้องเอ๋ยนะฮะเอออย่าไปอิจฉาคนนะฮะเพื่อนได้ดีเราต้องสนับสนุนนะฮะเพื่อนตกยากเราต้องช่วยเหลือใช่ไหมล่ะพี่น้องเออนะฮะ รู้จักให้อภัยกันซึ่งกันและกันนะฮะจะมาบอกว่าขอโทษต่อหน้าลับหลังกัดกูกูก็ไม่กูก็ไม่ทนนะพี่น้องนะเออ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะมาดราม่าคลิปต่อไปนะฮะหรือว่าขึ้นไลฟ์สดนะฮะในวันอาทิตย์นี้นะฮะ ไปแล้ว <laughs> สะใจแล้วเดี๋ยวจะด่าอีกนะฮะอ่า bye bye see you in clip นะฮะ my friend หากวาจาได้ไม่สุภาพต้องกราบขออภัยพ่อแม่พี่น้องทุกช่องทางใจนะจ๊ะเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีควรได้รับการแนะนำ bye love you love you อ่า